ข้อนี้เป็นโจทย์คณิตศาสตร์นานาชาติม.ต้นรอบแรกปี 2564 ข้อที่ 19 โจทย์บอกว่ากำหนดให้จำนวนเฉพาะบวก 7 จำนวนที่แตกต่างกันเป็นดังนี้ คือมี A B C A บวก B บวก C A บวก B ลบ C A ลบ B บวก C B บวก C ลบ A มี 7 จำนวน ถ้ามีผลบวกของ 2 จำนวนจาก 3 จำนวน คือจาก 3 จำนวนได้แก่ A B C เนี่ย 2 จำนวนบวกกันได้ 800 แล้ว ผลต่างระหว่างจำนวนที่มีค่ามากที่สุด และจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดของ 7 จำนวนนี้เป็นเท่าไหร่ 7 จำนวนนี้เป็นจำนวนเฉพาะบวก เราให้ A B C เป็นจำนวนเฉพาะ แล้วก็เป็นจำนวนคี่ จำนวนเฉพาะบวก 7 จำนวนที่แตกต่างกัน โดยกำหนดให้ A น้อยกว่า B น้อยกว่า C ให้ A น้อยกว่า B น้อยกว่า C ก็คือ C เป็นจำนวนที่มีค่ามากที่สุด เรามาพิจารณาจำนวนใน 7 จำนวนนี้ ถ้ากำหนดให้ในบรรดา 3 จำนวน A B C เนี่ย C เป็นจำนวนที่มากที่สุดในบรรดา 3 จำนวนนี้ ถ้าใน 7 จำนวนจำนวนไหนมากที่สุดและน้อยที่สุด แน่นอนว่าจำนวนที่มากที่สุดก็คือ A บวก B บวก C นั่นเอง และจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ A บวก B ลบ C นั่นเอง เราก็จะได้ว่า ใน 7 จำนวน นี้ ค่ามากสุด ก็คือ A บวก B บวก C และ ค่าน้อยสุด ก็คือ A บวก B ลบ C พิจารณาผลต่างระหว่างจำนวนที่มีค่ามากสุดและจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุด ของ 7 จำนวนนี้เป็นเท่าไหร่ ถ้าเราพูดถึงผลต่างระหว่างจำนวนที่มีค่า มากที่สุดกับจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุด เราก็จะได้ว่า ดังนั้น ผลต่าง ของจำนวนที่มีค่ามากที่สุดกับจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุด ก็คือ a บวก b บวก c แล้วก็ลบด้วย a บวก b ลบ c ซึ่ง จะมีค่าเป็น 2 4 ผลต่างระหว่างจำนวนที่มีค่ามากที่สุดและจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดคือ 2c เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาพิจารณาค่า c ให้ได้ ว่า c มีค่าเป็นเท่าไหร่ เมื่อเรารู้ค่า c เราก็จะรู้ ผลต่างระหว่างจำนวนที่มีค่ามากสุดกับจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุด จากโจทย์บอกว่า ผลบวกของ2จำนวน จาก3จำนวนนี้เนี่ยเท่ากับ800ถ้าเราให้ผลบวกของ2จำนวนจาก3จำนวน a b c เนี่ยเป็น a บวก b เท่ากับ800จากโจทย์ ผลบวก ของ2จำนวน จาก3จำนวน A B C เท่ากับ800เราพิจารณา เป็น A บวก B เท่ากับ800ดังนั้น C จะต้องเป็นจำนวนเฉพาะที่มากที่สุด เนื่องจาก A น้อยกว่า B น้อยกว่า C และจะต้องต่ำกว่า800เพราะว่า A บวก B บวก C A บวก B ลบ C เนี่ยต้องเป็นจำนวนเฉพาะบวก ต้องเป็นจำนวนเฉพาะบวก เพราะว่าถ้าเกิด C ไม่มากกว่า800ค่าตรงนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นลบซึ่งในบรรดา7จำนวนเนี่ยต้องเป็นบวกเนี่ย ในบรรดาทั้ง7จำนวนนี้ต้องเป็นบวกเพราะฉะนั้น C จะต้องเป็นจำนวนเฉพาะที่มากที่สุดและต่ำกว่า800ดังนั้น C ต้องเป็น จำนวนเฉพาะ ที่มาก ที่สุด และต่ำกว่า800ต่ำกว่า800เราก็มาดู จำนวนเฉพาะที่มากที่สุดและต่ำกว่า800คืออะไร จำนวนเฉพาะที่มากที่สุดและต่ำกว่า800เราก็จะได้ว่า มีอยู่แค่จำนวนเดียวนั่นก็คือ c ต้องเท่ากับ797เป็นจำนวนเฉพาะบวกที่มากที่สุด และต่ำกว่า800ก็คือ797ดังนั้น เราก็จะได้แล้วว่าผลต่างระหว่างจำนวนที่มีค่ามากที่สุดและจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือ 2c เนี่ย ก็จะเท่ากับ2คูณกับ797ก็จะมีค่าเท่ากับ 1,594 ก็สรุปคำตอบได้ว่า ผลต่างระหว่างจำนวนที่มีค่ามากที่สุด กับจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุด ของ 7 จำนวนนี้เท่ากับ 1,594